มะยมครับ เยี่ยมนะฮะ วันนี้ตอนเห็นไปเห็นมะยมตอนที่นั่งอยู่นี่ ใช้คำว่าว้าวเลยนะฮะมันสว่างเปิดออกนะครับ รู้สึกเหมือนที่ผมบอกตอนที่ผมบอกมะยมอะไร
ตอนนั้นน่ะตื่นเต้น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 หัวใจจะแตกออกมาเลยตอนก่อนพี่ฮิมจะดูอะแต่ว่า
ไม่อะ
เออมันตื่นเต้นอย่างเดียวเลย แล้วพี่ฮิมพูดอะไรก็เลยตื่นไม่รู้เรื่อง
แต่ตอนที่ดูแต่ตอนที่ผมดูอยู่อะความตื่นเต้นแทบจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเลยนะ
เพราะว่ามันตื่นเต้น
เป็นเรื่องเล็กน้อยมากในตอนที่ผมดูอยู่อะ
อืม
ความตื่นเต้นเป็นของที่แยกออกไปต่างหาก เป็นของที่ไม่ดูก็ได้ ไม่เด่นจนผมเห็นนะ ผมไปเห็นแต่สภาพจิตอันเป็นความสว่างซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่เลย นะครับหน้าตาภายในของมะยมเปลี่ยนไปเยอะนะครับมีความตั้งมั่น มั่นคง ชัดเจน แถมเป็นความมั่นคง ที่มีอัตราบางลงอย่างชัดเจนด้วย เห็นด้วยไหม
พี่ฮิมหนูเรียนรู้จากข้อผิดพลาด หลายประการเยอะมากแล้วหนูมาตั้งสติเพิ่งมาตั้งสติใหม่
อ่าฮะ
เพราะว่าหนูรู้ว่าตัวเองอะขาดสติเยอะเยอะมากๆเลย ขาดสติจนไปถึงว่าเราอะเข้าไลฟ์เข้าไอ้รวมญาติอะ เข้ารวมญาติเยอะมากๆด้วยความโลภของเราอะ แทบจะอยากแบบเช็คชื่อได้ที่แบบจะเรียนเอาโล่หรือไงอะพอหนูเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกิเลสมันเอาไปกินเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางวันเนี่ยที่พี่ฮิมแบบไร้ตัวตนอ่ะหนูเหลือบมองนาฬิกาด้วยนะว่า
อืม อืม
เฮ้ยมันจะจบแล้วดีใจจังมันมีจิตแบบดีใจจังหนูก็เลยว่าเฮ้ยตัวเองนี่ใช้ไม่ได้แล้วมันจะต้องมีอะไรที่
อืม
เราผิดพลาดอ่ะ
อืม
เราเรียนเพื่อเราเรียนด้วยเอาตัวตนอ่ะไปเรียน
อืม
เหมือนกับจะทำอะไรเพื่ออะไร
อืม
ก็เลยต้อง set zero ใหม่หมดเลย
อืม
คือความเพียรอ่ะมันไม่ใช่การเดินจงกรมเยอะๆแต่มันคือการที่เรา
ครับ
มีสติ ไม่ว่าจะอิริยาบถไหนอ่ะ เราต้องมีสติเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าจะ เอาของอ่ะพี่ฮิมหนูผิดพลาดเยอะ ก็เพิ่งมาตั้งใจได้ประมาณ2
อ่ะ
วัน
ฟังผมดีๆนะ
ค่ะ
จิตที่มันสว่างโล่มาขนาดเนี้ย มาจากความโลภก่อนหน้านั้นแหละ แล้วมันผิดไหมล่ะ ถ้าจิตมันเป็นผลที่สว่างขนาดนี้แล้วเราใช้ความโลภปฏิบัติ ไหนไหนลองบอกผมดิจิตมันได้ผลเป็นอย่างเงี้ย
พี่มันน่าจะสลับกัน ในความโลภยาวอ่ะมันอาจจะมีดวงจิตที่
อืม
คือมันเหมือนกับการที่แบบว่า มันอะไรอ่ะ มันแต่ละขณะมันก็ไม่เหมือนกันมันก็คงจะมีกุศลอกุศลกุศลอกุศล
อืม
เพียงแต่ว่าเราไม่เท่าทัน เราต้องมีไม่เท่าทันมันแหละแต่ว่า
อืม
มันเหมือนกับว่าเออทำมากๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนรู้จากความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วได้เรียนรู้ป่ะล่ะ ก็ได้เรียนรู้
ได้
อ่า
ได้ได้ค่ะ
ถูกไหมก็แสดงว่ามันตรงตามเป้าหมายที่มยมวางไว้เป๊ะเลย
ใช่ ใช่ใช่
จุดสำคัญคือจุดสำคัญ
ก็คือว่า ค่ะ
ของสิ่งที่มยมพูดอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ
อยู่ตรงเมื่อ2
ค่ะ
วันก่อน มันจะมีจุด ที่มยมใช้ความเพียรมาจนจิตมันมีกำลังขนาดนี้
ค่ะ
คือมีกำลังชัดเจนมาก มากที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมยมมา แล้ว มันได้เห็น ว่าเราตั้งต้นมาจากจุดที่ถูกและผิดอะไรบ้าง ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราไปให้น้ำหนักกับผิดมากไปนิดนึง
ใช่ใช่ใช่หนูมันจะมีจิตโทษตัวเอง
แค่นั้นเอง เพียรยังไงก็เพียรไปอย่างนั้นแต่บังเอิญมันมีปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้เราเห็นชัดนิดนึงคือตอนไปเหลือบมองนาฬิกาว่าหมดหรือยัง
ใช่ ใช่
ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนที่ใช้กำลังกายเยอะๆในการปฏิบัติ ก็ผ่อนลงแต่ไม่ต้องถึงกับล้างไพ่
แล้วมันไปถึงไหนรู้ไหมพี่ฮิมมันไปถึงว่ามีอิจฉาเพื่อนด้วยนะแล้วก็มันมีอกุศลแบบมีเปรียบเทียบ
เออ อ่า อืม
มีอิจฉา
อืม
แล้วก็ไม่ได้ดังใจเอ้ยไม่ได้ไม่ใช่แล้วอ่ะนี่มันกูจะเอากูจะเอากูจะเอาแล้วอ่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันทำผิดแล้วพอหนูก็เลยวันนี้หนูลองนะว่าเฮ้ย
อืม ดี
เอ้ยข้าจะปฏิบัติแบบไม่ show off ได้ไหม เราจะไม่ไร้ตัวตนเอ้ยเราจะไม่รวมญาติได้ไหม เราลอง YouTube ดิ YouTube ไม่ YouTube ก็ หนูเราเห็นองค์จิตหนึ่งอีกอันหนึ่งที่เราเปิดจอเนี่ยนะจอซูมกะ เมื่อปิดจอซูมไปแล้วอ่ะ เฮ้ย มัน เรามันมีการห่วงอ่ะห่วงว่าเราจะต้องแสดงตัวตนอ่ะ
อืม
อะไรอีนี่มันจะเรียนเพื่อเอาโลกหรือมันจะเอาตัวตนหรือเราจะเอานิพพานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยคิดว่า เออหนูไปพอไปถึงบางอ้อจิตมันหมดภาระ มันทิ้งภาระทั้งหมดเออทำไมไม่เรียนง่ายๆแบบก็แค่มีสติอะไรอย่างเงี้ย ค่ะพี่
ผมจะบอกให้นะ ก่อนที่จะมาถึงบทสรุปที่มะยมพูดเมื่อกี้นะครับ มันเกิดเหตุทั้งหมดที่มะยมทำมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
ทั้งที่มยมตีความว่าผิด และมยมไม่เชื่อว่าถูกนั่นแหละ รวมกันหมดมันเป็นภาวะเชิงซ้อนที่ไม่สามารถโทษอันใดได้อันหนึ่งและชมอันไหนได้อันหนึ่งมันคือทั้งหมด ถ้าไม่มีความโลภ มันจะไม่เพียรขนาดนั้น และข้อดีก็คือพอมันโลภไปถึงเรื่อยๆแล้วโลภถึงจุดหนึ่งมันเห็นทำไมถึงเห็นเพราะมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าไม่ทำอ่ะ มันก็จะไม่มีจิตที่เข้มแข็งอย่างนี้ไง
ใช่
มันก็จะไม่มีพลังความสว่างที่แบบเป็นจิตที่เป็นอิสระใหญ่โตขนาดนี้ซึ่งมยมไม่เคยมีจิตใหญ่ที่มีกำลังขนาดนี้
อืม
คำถาม มันผิดทั้งหมด
ค่ะ
ที่ทำมามันผิดทั้งหมดป่ะ
ไม่ไม่แล้วไม่แล้วถ้าฟังครูหิมอย่างนี้นะ
นั่นแหละ ผมตั้งใจให้มยมได้เห็นประเด็นแบบนี้ว่าที่ทำ
ถ้าฟัง ค่ะค่ะ
มันมีทั้งถูกและผิดแต่ถูกมากกว่าผิด
จริงเหรอพี่ หนูหนูว่าหนูพยายามแบบมั่วข้อสอบอะมาทั้งชีวิตนะ
อ่ะ
แล้วก็ขอให้หนูมั่วถูกบ้างเถอะ
เดี๋ยวผม ไล่สิ่งที่ผมเคยไล่ให้มยมเคยฟังมาแล้วนะนิยามความเพียร
เออ ค่ะ
นิยามความเพียรแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับเพียรในด้านดีกับเพียรในด้านจัดการกับความไม่ดี สองฝั่งนี้นะครับเพียรในด้านดีทำอะไรบ้าง
อืม ค่ะ กุศล
สร้างกุศลที่ยัง
ที่ ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นและ
แล้วก็เจริญให้มันงอกงามที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะรักษา
รักษาสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้มันงอกงาม
ค่ะ ให้มันงอกงาม maintenance
ใช่ถูก
แล้วก็ อกุศลเนี่ยให้ละอกุศล ละอกุศลแล้วก็ ให้ไม่ยังไม่ให้อกุศลมันเกิดขึ้นไอ้ยังไม่เกิดอ่ะไม่ให้
ให้ระวังอกุศลที่เคยละไปบ้างไปแล้วอย่าให้เกิดขึ้นอีก
ค่ะ
นะครับ อันเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ มันมาครบ
อืม
ง่ายๆเลย
ค่ะ
คือ ครบในแง่ที่ว่า ได้เห็นสิ่งใหม่ สิ่งใหม่คือ อกุศลใหม่ ที่มยมไม่เคยเห็น อัสมิมานะ การเปรียบเทียบว่าเราดีกว่าแย่กว่าหรือเสมอกัน มัจฉริยะ หรือความอิจฉา ซึ่งมันก็เป็นมันเป็นผลพลอยได้จากการเปรียบเทียบ
อืมอืม
ซึ่งแต่ก่อนเราไม่เห็นแต่ก่อนเราเห็นแต่อัตตาเฉยๆใช่ไหม อัตตาหยาบๆแต่ตอนนี้อัตตาตัวเนี้ยมันขยายแล้วมันให้เห็นลูกหลานของมันที่ชื่อว่ามานะ
อืม
มานะคือการเปรียบเทียบ
อืม
และรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าก็จะรู้สึก แย่ถ้าสูงกว่าก็จะรู้สึกพาวถ้ารู้สึกเท่ากันก็อาจจะรู้สึกแข่งรู้สึกว่าเท่ากันซึ่งทั้ง3 โหมดนี้ก็ถือเป็นอยู่ในโหมดของกิเลสอัสมิมานะ
อืม อืม
ทั้งคู่ซึ่งเป็นกิเลสหรือสังโยชน์ที่พระอรหันต์เท่านั้นถึงจะละได้
อืม อืม
ไม่ใช่พวกเรา แต่ได้เห็นดีแล้วนะครับ
อืม อ๋อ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 ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม อืมค่ะ
จุดที่เป็นจุดไม่ว่าจะพูดอะไรมายืดยาวนะจุดสำคัญก็คือ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดทั้งนั้นแหละ
อืม
แต่
อืมอืม
ดีที่สุดก็คือทำไปทั้งที่รู้ว่าผิดนั่นแหละ
<laughs>
เอาสุดๆไหม เอาสุดๆไหม สุดๆเนี่ยไอสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ย มาปั้นให้จิตมันสว่างเปิดโล่งเนี่ย
อืม
ก็เป็นการปรุงแต่งแบบหนึ่ง
อ๋อ เก็ตเก็ตค่ะเก็ต
แต่มันเป็นการปรุงแต่ง ทางเดียวที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าเป็นทางที่เพิ่มโอกาสความน่าจะเป็นที่เราจะเดินเข้าไปสู่พระนิพพาน
อ๋อ อืม
เดินแล้วรู้ว่าผิดค่อยปรับแก้ไม่มีปัญหา แล้วแถมรู้ได้ด้วยตัวเองด้วย
อืมค่ะ
ซึ่งน่าจะดีมาก
หนูหนูก็ หนูก็มีพี่หลินพี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอย
นะ
เขาจะคอยเตือนหนูเวลาหนูบ้าบ้าหนูบ้าขนาดแบบ ไปรวมญาติบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเตือนว่า เอ็งเห็นหรือเปล่าจิตที่มันโลภอะ โลภอะอยากเข้าอยากออกทีวีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตือน หนูไม่มีปัญญาเห็นเองหรอกพี่ยิม
ก็เห็นแล้วไง
<laughs>
ถ้าเห็นแล้วครั้งแรกมันก็เดี๋ยวครั้งต่อไปก็เห็น เดี๋ยวครั้งต่อไปก็เห็นอีกมันรู้จักแล้วนะครับ แล้ว
ค่ะ
เราเห็นแล้วเลิกปฏิบัติไหมก็ไม่ก็ปฏิบัติต่อที่สำคัญได้จิตแบบนี้เดี๋ยวปฏิบัติไปมันก็สนุก
อืม
นะฮะ เน้นความสนุก
ค่ะ
และไอ้ระหว่างทำมันยังไงก็พลาด
สนุก โอ้ยถ้าตั้งจิตไว้อย่างนี้สบายค่ะพี่ฮิม
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกระหน่ำตัวเองทั้งๆที่อุตส่าห์ทำมาขนาดนี้แล้วก็มองแต่เรื่องผิดอ่ะ
ใช่
มองแต่เรื่องผิดอ่ะมันเหมือนกับคนที่เข้มงวดกับตัวเองเกินไปนิดนึงเข้มงวดตัวเองดีแต่บางที
อื ม
มากเกินไปมันจะเหนื่อยคือเพียรเนี่ยมันก็ดีมันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ แล้วไปกระหน่ำตัวเองที่แบบเพียรด้วยเหนื่อยด้วยแล้วยังรู้สึกผิดกับตัวเองทั้งๆที่เพียรอีกมันมากไป มันไม่ต้องขนาดนั้น หย่อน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 ความรู้สึกลงนิดนึง
อื ม
ไม่ต้อง
ค่ะ
งวดเคี่ยวเข็นตัวเองขนาดนั้นเราเป็นฆราวาส ผมยังเน้นคำนี้นะเราเป็นฆราวาส
อืมแต่ความ
ทำได้ขนาดนี้ก็เป็นเกรด A แล้ว
ค่ะ แต่ความทำปฏิบัติของหนูอะมันไม่ค่อยเหนื่อยหรอกพี่ฮิมมันเหมือนกับ มันถ้าวัดจากตอนที่ยังบ้ากว่านี้ ตอนเนี้ยคือ ชิวๆค่ะ
ดีแล้วครับผมก็แค่ให้ทัศนคติอะไรบางอย่างไปเท่านั้นเองแต่จิตอย่างนี้ชิลอยู่แล้วนะครับจิตตั้งมั่นขนาดนี้จิตสว่างขนาดนี้
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่ามุมของมุมคิดก็ผมก็แค่มองฝากไว้ในมุมของผมด้วยนะครับในมุมของ คนที่เคยเพียรหนักๆมาก่อนแล้วก็กระหน่ำตัวเองแบบที่มะยมอย่างนี้แหละจับผิดตัวเองทุกจุดเลย
อืม
คือมันก็ดีอะนะแต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อื
นะครับมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกนะครับจะพอมันปฏิบัติมาแล้วจิตมันได้ความตั้งมั่นแล้วก็เอาไปใช้ต่อแล้วก็จุดไหนที่มันผิด
ม ค่ะ
ไม่ได้ไปแก้หรอกรู้ไป
อืม
เห็นอาการจิตนั้น สำคัญกว่า
ค่ะ
เห็นอาการจิตที่เราไปด่ามันว่าผิดสำคัญกว่าไปนั่งแก้ด้วยวิธีการแบบใดแบบหนึ่ง เอาเปรียบเทียบนะสมมุติว่าเราเห็นอาการหวงหน้าหวงตาในตอนที่ออกกล้อง
อืม เห็น ใช่
แล้วเลือกเอาว่าจะออกจากกล้องไปดู YouTube ไม่ต้องมีหน้าเรากับออกกล้องเหมือนเดิม
อืม
แล้วเห็นจิตตัวนั้นระหว่างเดิน เห็นจิตที่ไปยึดและมันไม่ลงหรือเห็นจิตที่มันค่อยๆจิตที่มันหวงหน้าหวงตาแล้วมันค่อยๆกำลังลดลงลดลงลดลง กับการที่โอเคจะไม่ให้เกิดจิตแบบนั้นเลยเพราะจิตแบบนั้นชั่วร้ายเราไปเดิน
อืม
YouTube ดีกว่า ผมสนับสนุนแบบแรก
อ๋อจริง อ๋อ จริง จริงหนูเห็นอีกเยอะเลยแหละ
อันนี้คือศิลปะ อันนี้คือศิลปะแบบพุทธเลยนะ อันนี้คือศิลปะแบบพุทธเลย ที่ไม่ได้แก้กันหยาบๆแบบนั้น
จริง
เห็นด้วยใช่ไหม
หนูเห็นด้วยหนูเห็นด้วยเพราะว่าหนูเห็นนะกิเลส ในการเข้าซูมอะ เยอะมากๆเลยอะหนูชอบคนด้วยอะพี่ยิมหนูเป็นมนุษย์สังคมมากอะที่มันชอบคนมากอะ
อ่าฮะ ครับ
แค่หนูเห็นแบบ เห็นคนเห็นได้ bye bye คนได้เป็นตัวตนในหนึ่งคนในนั้นอะได้ belong ในนั้นอะ มันกิเลสกิเลสแต่ถ้าพี่ยิมพูดอย่างเงี้ยว่าเออปล่อยให้กิเลสมันแสดงของมัน
ถูก
เออแล้วเราก็ ถ้าอย่างนั้นหนูก็เรียน พร้อมที่จะมีสติที่จะรู้
ครับ ก็ที่เราฝึก
อะไรเกิดขึ้นแล้วก็
ก็ที่เราฝึกสติมาทั้งหมดก็เพื่อจะได้เห็นอะไรพวกนี้แหละ
อืม
ครับผมแล้วทำไมเราถึงเห็น
ค่ะ
เพราะหนึ่งเราสะสมสหธรรมิกมาเพื่อนชี้ให้เห็นและ
อืม
ถึงแม้ถ้าเราไม่มีจิตมีคุณภาพมากพอถึงเพื่อนชี้ให้เห็นก็ไม่เห็นครับ จิตมันพร้อมจะเห็นอยู่แล้ว
อืมใช่ค่ะ อืม
เนาะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ทิมมากที่ช่วย ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
ผมค่อนข้างอนุโมทนาเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างกับจิตของมยมในตอนนี้เดินต่อ ดีมากนะครับโมเมนตัมมันมาแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
อืม
ยิ่งเดินเร็ว ผิดเยอะอยู่แล้ว
แต่หนูอ่ะ
แต่ครับเอาใหม่ยิ่งเดินเร็ว
อืมอืม
กิเลสเกิดเยอะอยู่แล้วเพราะกิเลสเราเยอะอยู่แล้ว
กิเลสเยอะ แล้วก็พี่ฮิมหนูถามอีกอันหนึ่งที่หนูแบบว่าทำตอนนี้นะ
กิเลสเราเยอะอยู่แล้ว
หนูว่าเรียนไม่ค่อยทันอ่ะของพี่ตุลพี่ฮิมอ่ะ หนูก็ย้อนกลับไปดูอะไรที่หนูถนัดเพราะหนูคิดเอาเองว่าพี่ฮิมอ่ะ ทำให้แมสใช่ไหมทำให้แบบ100 กว่าคนเนี่ย แล้วอันไหนที่มันแบบตัดเสื้อสำหรับเราอ่ะหนูก็เอา EP อาจจะเอา EP เก่าเก่าแบบโครงข่ายเยประสาทอะไรอย่างเงี้ย พอได้ไหมอะคะพี่ฮิม
โครงข่ายใยประสาท ไม่แมสนะครับ โครงข่ายใยประสาททำได้น้อยมากนะครับ
หนูชอบอยู่แค่นั้นแหละแล้วก็อันไหนที่หนูเรียนไม่รู้เรื่องหนูก็ทิ้งเลยมันเป็นภาระ
อันนี้แหละ
มันเออ
ผมถึงบอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมมาเหมือนร้านที่ขายเครื่องมือช่าง แล้วเครื่องมือช่างนั้นเหมาะกับคนบางคนก็หยิบไปใช้
อืม ค่ะ
ส่วนแมสคืออะไรแมสคือเปิด5ฐานกับลมหายใจพร้อมมือซึ่งมาจากพี่ตุลอยู่แล้ว
อืม
เพราะพี่ตุลเป็นคนออกแบบผมก็แค่มาปรับผสมนู่นผสมนี่อันนี้แมสคือเรียกทุกคนเรียนแล้วได้ผลเหมือนกันหมดเพราะใช้กายส่วนในที่นอกเหนือจากนั้นเป็นเครื่องมือช่างที่เอามาประกอบ
ค่ะ อืม
ว่าอันไหนใช้แล้วเข้าก็ใช้ไปอันไหนใช้ไม่เข้าก็โยนทิ้ง
อืม
ไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นคำของอาจารย์เราแล้วแบบต้องศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อืม
ไม่ได้ไม่ต้อง
ใช่
ไอของผมเนี่ยที่มันมี
อืม
ปรับนู่นปรับนี่เยอะๆก็เพื่อแบบเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับคนที่มันใช้ได้และทุกอันที่ผมสอนบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้แล้วบางคนก็ไปทำกับอย่างอื่นได้
อืม ค่ะ
ก็เลือกหยิบเอา แม้แต่สอนไปแล้วคือ5ฐาน5นาทีแรก
<laughs>
นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ฮิม อนุโมทนาทุกท่านเจ้าค่ะ
ครับผม หลิวครับ